ผมเชื่อครับว่าหลายคนคงได้ยินคำว่าน้ำท่วม10ครั้งไม่เท่ากับไฟไหม้แค่ครั้งเดียวใช่แล้วครับผมไฟไหม้นี่มันน่ากลัวมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะที่ชุมชนหรือพื้นที่แออัดยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่และที่เขาว่ากันว่าเซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนเพื่อนบ้านและที่พึ่งของชุมชนใช่แล้วครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวและเหตุการณ์ของการเกิดไฟไหม้และพนักงานเซเว่นนะครับผมไปช่วยดับเหตุการณ์ได้ทันเวลานะครับผมนี่เลยนะครับผมเรื่องราวนี้นะครับผมเกิดเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผมเวลาประมาณ 02:08 น.ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมโดยเรื่องราวนี้นะครับผมเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้บริเวณเสาไฟฟ้านะครับผมซึ่งอยู่ติดกับหอพักซึ่งคนในหอนะครับผมได้มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าแล้วแต่ยังมาไม่ถึงนะครับผมซึ่งทำให้ไฟเนี่ยยิ่งลุกลามเข้าไปใหญ่โดยน้องเอฟปฐมพรนะครับผมพนักงานเซเว่นของเราเนี่ยเมื่อทราบเหตุการณ์นะครับผมก็ได้รีบคว้าถังดับเพลิงเพื่อที่จะไประงับเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับผมได้ทันท่วงทีนะครับผมทำให้เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับผมสามารถผ่านพ้นไปได้ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับผมทำให้ทุกคนปลอดภัยและไฟก็ไม่ลุกลามนะครับผมซึ่งจะบอกเลยนะครับทุกคนว่า 7-Eleven ของเรานะครับผมไม่ได้เป็นเพียงแค่ร้านขายของหรือร้านสะดวกซื้อแต่อย่างเดียวนะครับผมแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ใดๆนะครับผมทางเซเว่นหรือพนักงานเซเว่นของเราเนี่ยพร้อมที่จะช่วยชุมชนอย่างเต็มที่ถ้าไม่เชื่อตามผมมาเลยครับผมนี่ครับผมตามผมมาเลยผมจะพาทุกคนไปดูถังดับเพลิงของ 7-Eleven ซึ่งจะบอกว่าถังดับเพลิงเนี่ยมีอยู่ทุกที่ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับผมบอกได้เลยว่า 7-Eleven ของเราพร้อมช่วยเหลือชุมชนอย่างเต็มที่นะครับ